พวกเฮาอย่าลืมระลึกนึกถึงความตายเด้อ คนเฮาหากินน่ะ ซามตายหนึ่งเด้อ อย่าหลงใหลไปในยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจ ถ้าคิดถึงความตายแล้วมันก็เฮ็ดให้เฮาหยุดความอยาก ความทะเยอทะยาน ความปรุงแต่งแสวงหาได้ลงหลายอยู่ดอก แต่ละคนเกิดมาแค่หากินซามตายหนึ่งดอก เจ้าสิมีรถใหญ่ รถหลาย บ้านหรู รวยปานใดก็ซ่าง เจ้าก็กินแค่อิ่มคือเก่านั่นแหละ บ่กี่คำดอก บ่เกิน 20 คำดอก ผู้กินหลายก็เลย อิ่มเท่านั้นแหละมันก็พอ แต่สิ่งที่อิ่มบ่เป็นน่ะคือ ความหิวกระหายทางอารมณ์ ความรู้สึก อยากให้คนว่าเจ้าของดี อยากให้คนว่าเจ้าของมียศ มีศักดิ์ศรี มีตำแหน่งนั่นนี่ เอาไว้ข่มเหงคน ความหิวกระหายทางนี้ ความหิวกระหายทางอารมณ์ พวกโรคจิต รู้จักบ่ล่ะ พวกโรคจิต โรคจิตว่าอยากมีอำนาจ อยากข่มเหงคนได้ อยากให้คนเฮ็ดเป็นไปตามอำนาจ นี่ อันนี้เอิ้นว่าโรคจิต โรคหิวกระหาย โรคทางวิญญาณ โรคทางความรู้สึก เข้าใจว่าตัวเองเด่นกว่าหมู่ ใหญ่กว่าหมู่ รวยกว่าหมู่ มีอำนาจกว่าหมู่เนี่ย ถ้าเฮาระลึกนึกถึงความตายไว้ เฮาก็หยุดลงมาได้ แล้วคิดถึงแต่ว่าหากินซามตายนี่ก็อันหนึ่งคือกัน แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดในการดำรงชีวิตของพวกเฮาเอง อาหาร อาหารเป็นหนึ่งในโลก เป็นที่หนึ่งของเฮาล่ะ อาหารนั่นน่ะ ผีบ้าบ่มีหม่องอยู่ ว่าแต่มันกินอิ่มมันก็บ่อาละวาด จักว่าล่ะ มันหาขอกินตามร้านค้าร้านขาย หรือขอกินนำทางคน เอาให้มันโลด ความหิวน่ะฆ่าคนได้คือกัน <laughs> อาหารเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค มันก็พอมีพอได้อยู่ ให้หันเข้ามา อย่าทะเยอทะยาน อยากได้จนว่าบ่ฮู้จักว่าร่างกายเฮานี่ ทุกๆคนนี่อยู่ได้เพราะว่ามีสี่อย่างนี่แหละ อาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม เสื้อผ้าหน้าแพรเฮาก็พอมีอยู่นี่ เจ็บไข้ได้ป่วยมา มันจั่งอาศัยดอกยาแก้ปวดซื่อๆ มันบ่รักษาดอก มันระงับบรรเทาไว้ บ่ให้ปวดซื่อๆ <coughs> ทำตาย แต่เฮาเห็นความจริงของชีวิต นี่คือความจริงของทุกๆคนนั่นแหละ หากินไปซามตาย รวยก็กินแค่อิ่มนั่นแหละ บ่เกิน 20 คำดอก มันสิไปกินอาหารจานละหมื่นก็ซ่างมันดอก ก็แค่นั้นแหละ นั่นแหละ เฮาอย่าไปมองฮอดพุ้น คิดว่ายังอัตภาพ หรือว่าเลี้ยงชีพชีวิตให้เป็นไป รักษาร่างกายและชีวิตไว้ เพื่อได้สร้างความดีไว้แน่ สร้างความดีก็บ่ได้ไปหวังเอาดีจากการสิ่งที่สร้างดอก สร้างไว้เป็นซั่นล่ะ เพื่อตกค้าง เพื่อตกค้าง เพื่อมันได้คืนมาเกิดอีก เกิดเป็นหมาก็ให้มันเป็นหมามีอาหารเนี่ย <laughs> บ่ได้อดอยาก เกิดเป็นหมูก็เป็นหมูมีอาหารกิน เกิดเป็นงัวเป็นควายเป็นช้างเป็นม้า ก็ให้มันพอมีอยู่มีกิน บ่อดบ่อยาก ทาน ทานก็ให้ทุกคนทานมันขาดออกจากความเป็นเจ้าของเด้ บ่แม่นไปหวังผลในทาน มีจิตผูกพันในทานเด้ ถึงพวกเฮานั่น ถ้าเฮาเว้าเป็นภาษาบาลีนั่นนะ แปลเป็นภาษาไทยแล้ว มันต้องไปแปลอีกนะ เป็นผู้มีหวังผลในทาน มีจิตผูกพันในทาน เนี่ย เฮาบ่เข้าใจ ก็เลยอย่าพากันทานแล้วก็เป็นเจ้าของหลาย อย่าพากันไปหาทานนั่นทานนี่แล้วก็เอาไปแลกของ แลกอายุยืน แลกความบ่เจ็บบ่ป่วย แลกความบ่ตาย แลกความให้เป็นเศรษฐี แลกความให้ได้ยศถาบรรดาศักดิ์นี่ส่วนมาก นี่เฮาบ่เข้าใจตัวนี้ เฮาเลยบ่ฟังธรรมของพุทธเจ้าเข้าใจ ฟังจั่งใดก็บ่เข้าใจ เพราะทุกคนมีแต่บอกให้ปรารถนาเอาความสุข คนให้พรก็ให้พรขี้ตั๋วดอก ขอให้มีความสุขนะ ขอให้มีอายุยืนนะ ขี้ตั๋วพวกนี้ ที่สุขบ่ทางใด ตราบใดขึ้นชื่อว่ามีความเกิดอยู่ นั่นแหละ หลวงพ่อจั่งบ่ได้ให้พรคือหมู่ ตายไปบ่ต้องมาเกิดอีก จักบ่ล่ะ มันทุกข์ เหตุแห่งความทุกข์แท้ๆ ก็คือความปรารถนาสุข สุขอันเกิดแก่ความอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็นนี่แหละ ที่เฮาเข้าใจผิดนั่นน่ะ นั่นแหละจั่งว่า น้อมเข้ามาหาความจริงในตัวเอง ขอให้มีความสุขนะ ขอให้เจริญเจริญนะ ความสุขมันอยู่หม่องใดในโลกอันนี้เนาะ เจริญมันอยู่หม่องใดถ้าบ่เฮ็ดเอา ถ้าอยากเจริญทางโลก มีทรัพย์สินเงินทอง ขยัน ซื่อสัตย์ ประหยัด อดทน ไม่คบคนพาล ไม่เป็นพาลเสียเอง เนี่ย คำว่าขยันก็เสาะแสวงหางานอันใดที่มันเป็นอาชีพสุจริต อาชีพสุจริตเนี่ยคือสูงแหละ จักบ่ล่ะ กวาดขยะก็สุจริต เป็นคนมีใจสูง บ่ได้ไปบังคับ บ่ได้ไปหลอกตั๋วต้ม บ่ได้ไปลวงเอาของไผ บ่ได้ไปฆ่าข่มเหงเอาของไผ นั่นแหละ งานที่มีใจสูงกับงานแบบนั้น มันก็ทำงานโดยความสนุกสนานเพลิดเพลินไปตั๊ว เพราะว่ามันบ่ได้กังวลในความย้านเขามาจับ ถ้าไปลักของเขา ย้านเขามาเอา บางเขามาตีมาฆ่า จั่งซั้น มันก็สนุกสนานไปแต่ <coughs> นะ จั่งว่าให้ทุกคนนั่นน่ะ หันเข้ามาเบิ่งความจริงของตัวเอง ความจริงคือว่าเฮานี่กินเพียงอิ่ม หากินเท่าตาย และทุกคนเกิดมาต้องตาย ที่อยู่อาศัยตลอดทั้งที่ประกอบอาชีพการงานและอาหารนะ แหล่งผลิตอาหารเฮาก็เป็นนาเฮานั่นนะ เป็นสวนเฮานั่นนะ มันก็เหลือเฟือแล้วล่ะ ไผก็เลย มีแต่ว่าทุกข์จั่งซั้น ทุกข์จั่งซี้ ว่าถามว่านาผู้ใดเฮ็ดให้เขาเช่าพุ้นน่ะ ทุกข์บ่อันนั้น นั่นแล้ว มันบ่ได้เข้าใจ มันใจของมันนั่นน่ะ ดิ้นรนแสวงหา บ่มีวันพอ มันก็เลยเข้าใจว่าเจ้าของทุกข์ ทุกข์เพราะว่าอยากได้ อยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น เกินความจริงนี่แหม เกินความจริงและเกินความจำเป็นของทุกชีวิตนี่แหม ทุกชีวิตหากินแค่อิ่ม กินเท่าตาย หากินเพียงตายหนึ่งเด้ แต่ว่าสิ่งที่มันบ่ตายคือใจในความปรารถนาความสุข ปรารถนาความอยากได้ดีมีเป็น อยากได้นั่นอยากได้นี่น่ะ ถ้าผู้ใดฟังธรรม ถ้าผู้ใดฟังเข้าใจดีแล้ว ก็อย่าทานแลกของ อย่าทานเพิ่มทุกข์ บ่ต้องไปปรารถนา บ่ต้องไปปรารถนาให้ได้นั่นได้นี่ เป็นนั่นเป็นนี่ดอก อย่างอดปรารถนาบ่ได้ ขอให้ทานนี้จงเป็นปัจจัยข้าพเจ้า ถึงพระนิพพานในปัจจุบันชาตินี้เถิด นี่ก็เอาละ นี่ยังมันอดบ่ได้ เข้าใจบ่ล่ะ บ่แม่นสาธุเด้อ ผู้ข้านั้นพ้นจากทุกข์จากโศก เขาว่าเด้ ความทุกข์ของคนทั้งโลกก็คิดว่าคืออยากรวยนั่นแหละ ให้เบิดหนี้วิดสิน ให้มีชีวิตที่ดีกว่าหมู่พุ้นละ ธรรมดาบ่ สิไปว่าหยังอันตปรารถนาส่ำนั้น ปรารถนาไปเกิดใหม่ก็มีแหม เนาะ ปรารถนาไปเกิดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นผัวเป็นเมียกันอีก เป็นนั่นเป็นนี่อีก ที่ทานนี่เขาทานดับทุกข์ในชาตินี้เด้ บ่แม่นทานไปเพิ่มทุกข์อีก แล้วคำว่านิพพาน นิพพานก็นิพพานเดี๋ยวนี้ขณะนี้ซะด้วยซ้ำไป บ่แม่นตายแล้วจั่งไปเด้นิพพานนั่นน่ะ เวลาใดขณะใดครู่ใดที่เฮามีความสงบเย็นในภายในจิตใจของเฮาน่ะ ดับเย็นแล้ว ดับความอยาก ดับความคิด ในความอยากได้อยากดีที่มีเป็นนิพพานแล้วเด้นั่นน่ะ แต่ว่าเจ้าสิเฮ็ดได้ต่อเนื่องขนาดใด ไปดับเย็นได้นิพพานนั่นน่ะ ถ้าดับความคิดในความอยากได้ดีมีเป็นนี่ ว่าทานปั๊บนี่บ่มีความคิดอิหยังเลยนี่แหม บ่ปรารถนา บ่หวัง บ่แลก แล้วก็อุทิศบุญพร้อมเนี่ย มันก็ดับเย็นหั่นตั๊ว นี่ก็ทานก็ถึงพระนิพพานได้เด้อ อย่าคิดว่าบ่ถึง บุคคลที่บ่มีความอยากได้หยังอีก ในความร่ำความรวย ความดี ความมี ความเป็น มันก็ทานซื่อๆเด้ เนี่ย จิตมันบ่มีห่วงผูกพัน จักบ่ ความคิดของเฮานี่แหม บ่ได้คิดว่าอยากมีลาภยศสรรเสริญ บ่ได้คิดว่าอยากใหญ่แบบนั้นแบบนี้ บ่ได้คิดว่าอยากรวย บ่ได้คิดว่าอยากไปเกิดใหม่เป็นเศรษฐี เป็นกษัตริย์ เป็นจักรพรรดิ เป็นผัวเป็นเมียไผอีก เป็นลูกเป็นแม่เป็นพ่อไผอีกนี่แหม มันดับความคิด มันบ่มีหม่องเกาะแล้วเด้ ความคิดเฮานั่นน่ะ ว่าเฮาใส่บาตรนี่ <coughs> ก็เป็นมหาทานอันยิ่ง เป็นมหาทานอันกุศลคักแล้วเด้นั่นน่ะ บ่ธรรมดาเด้ ใส่บาตรปั๊บนี่ ขอบุญนี้จงถึงแด่ เนี่ย บ่ต้องไปอธิษฐานเพื่อเจ้าของ จักว่า แต่ว่าให้อุทิศบุญ ส่งบุญ ส่งผลแห่งทานนั่นแหละ ส่งผลทานด้วย ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีนี่ ตั้งไว้โลดก็ได้ ก่อนที่สิใส่นั่น ที่พวกเฮาอันคำว่าจบขันข้าวยกข้าวใส่หัวนั่นน่ะ ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีนี่ ที่ข้าพเจ้ากระทำมาแล้วนี่ ตั้งแต่อดีตตอนต้นจนถึงปัจจุบัน ณ ขณะนี้ จงถึงแด่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ญาติของข้าพเจ้า ตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวรข้าพเจ้า สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ทุกหมู่เหล่าบรรดามี สาธุ แค่นี้ บ่ต้องเพื่อเจ้าของเด้ ให้เพื่อผู้อื่นเด้ ถ้าเพื่อเจ้าของมันสิ โอ้ สาธุเด้อ เกิดภพใดชาติใดก็ให้ผู้ข้าร่ำผู้ข้ารวยเด้ ยังสิไปเกิดอีกอยู่นี่แหม นั่นแหละ นี่ก็ฟังเอาไว้เป็นนัยยะหนึ่ง แล้วไปแตกแขนงเอาเอง นี่แหละผู้ใดที่ว่า อันบุคคลที่ให้ทานแล้ว ไม่หวังผลในทาน บ่มีจิตผูกพันในทาน ทานจนเกิดความเคยชิน ชินโดยการบ่หวังหยังนั่นแหละ ความคิดเฮาบ่ไปเกาะไปติด ความคิดเฮาบ่ไปหาแนวอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น ตายในขณะจิตสุดท้ายอันนั้นน่ะ สิบ่ไปเกาะอีหยังเลยนั่นน่ะ สู่หมู่พรหมกายิกาพุ้นเด้ จิตดวงนี้ จิตเป็นอุเบกขา เข้าใจบ่ มันเลยไปหาพรหม โดยความที่รำลึกไว้ว่าบ่อยากได้หยังอีก เบิดอายุของพรหมกายิกาแล้ว ขึ้นสู่อนาคามีเลยเด้นั่นน่ะ เป็นผู้บ่กลับมาเกิดเลย นี่ทานก็ยังถึงพระนิพพานได้ ดับเย็นน่ะนะ นิพพาน เข้าใจบ่เด้อ บ่แม่นตายจั่งไปเด้ ถ้าตายแล้วจั่งไปนั่น ไผสิเอาเรื่องนิพพานมาเว้าได้ คนเป็นได้เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ จักว่าล่ะ บ่แม่นคนตาย นั่นแหละ นี่ก็ทานอย่างหนึ่ง ให้มันถึงเด้อ เพราะว่าทุกคนเฮ็ดได้ง่ายๆ คำว่าทานน่ะ เฮาใส่บาตรอยู่นำหน้าบ้าน หรือเฮาเอาอาหารให้ปลาให้หมูให้หมาก็แล้วแต่ แต่ว่าบ่แม่นสัตว์เลี้ยงเจ้าของเพื่อหวังผลในการขายมันเด้ บ่แม่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกูก็ได้บุญดอก บ่แม่นเด้อ พวกเจ้าเลี้ยงมันไว้ขาย มันว่าซั่น เลี้ยงมันไว้ขาย หมาก็เลี้ยงมัน บางคนก็เลี้ยงไว้เฝ้าเฮือนเฝ้าบ้าน เป็นเพื่อน เป็นหมู่แก้เหงาแก้ง่อม ป้องกันขโมย ป้องกันอันตรายสัตว์ต่างๆ เด้ บ่ได้แม่นเด้ อันจั่งซั่น พุ้น เอาให้สิ่งที่เฮาบ่เป็นเจ้าของ เข้าใจบ่ล่ะ จั่งซั่นก็ดับเย็นได้คือกัน เข้าใจบ่ล่ะ จึงบอกว่าบุญคือความสงบเย็น เกิดจากผู้ให้เด้ บ่ได้จากผู้รับเด้ ส่วนอานิสงส์นี่สิต่างอยู่ อานิสงส์สิ่งที่พึงเกิดขึ้นกับจิตกับอารมณ์เฮาเอง จึงเรียกว่าอานิสงส์ หรือความรู้ก็ว่าได้ ต่างตรงอานิสงส์ แต่ว่าบุญจริงๆ เกิดขึ้นจากผู้ให้ บ่แม่นผู้รับ ให้พระอรหันต์ก็ซ่าง พวกเจ้าเอาไปให้พระอรหันต์นั่น แต่ว่าพวกเจ้าขอนั่นขอนี่ ปรารถนาเอานั่นนี่ เพิ่นก็เสกหยังให้พวกเจ้าบ่ได้ดอก ถ้าเฮาให้แล้วก็ดับความอยากแล้ว อานิสงส์คือเพิ่นสิบอกแนวทางความแห่งปัญญานั่นเอง ก็เทศน์ เพิ่นก็สิเทศน์สอนแนวนั้นแนวนี้นั่นแหละ เพิ่นก็สิบอกจั่งซั่นจั่งซี้นี่ นี่แหละคือเทศน์อยู่เดี๋ยวนี้แหละ นั่นแหละอานิสงส์อันนี้ เฮาก็สิจากความเห็น ความคิดเก่าๆที่เฮาเคยยึดมั่นถือมั่น ความจดความจำมาว่าทานจั่งใดก็ขอนั่นขอนี่ แลกนั่นแลกนี่ ปรารถนาเอานั่นเอานี่ บัดนี้เฮาก็เปลี่ยนความเห็นใหม่ นั่น บัดโอ้ มันแม่นความเพิ่นเด้เนาะ เฮาก็ขอมาหลายคักแล้ว เฮาก็คือบ่ได้นั่นนะ ขอบ้านหลังบักใหญ่ ขอเงินเท่าใดล้าน ขอให้ลูกหลานเป็นเจ้าเป็นนาย เป็นเจ้าฟ้าฮอดมหากษัตริย์ ธรรมดาบ่ ขอบ่ได้ ขอว่าบ่ให้เจ็บ บ่ให้ปวด บ่ให้ป่วย มันก็เจ็บก็ปวดก็ป่วยอยู่นะ นี่นะ ก็ยังปวดหัวปวดแข้วอยู่ นั่นแหละ เฮาก็เปลี่ยนความเห็นใหม่ได้ตั๊ว จากความคิดเห็นที่เคยเข้าใจผิดล่ะ มันก็กลายมาเป็นความคิดเห็นที่เข้าใจถูกกันตั๊ว นี่แหละถูกต้องโดยธรรมก็เลย สัมมาทิฏฐิ มีความเห็นตรงถูกต้องโดยธรรมนั่นแหละ ถูกต้องโดยชอบธรรมอะนะ ถ้าเห็นผิดตัวเดียวก็ผิดทั้งเบิด ถ้าเห็นถูกตัวเดียวก็ถูกทั้งเบิดคือกันเด้ นั่นแหละ มันก็เปลี่ยนความเห็นใหม่ได้ นี่เรียกว่าทาน ทานที่เกิดเป็นบุญ เพราะว่าเจ้าสิทานน้ำขวดเดียวก็ซ่าง ขนมหรือเงินบาทเดียวก็ตามเด้อ ดับเย็นได้ทั้งนั้น <coughs> นั่นแหละ ถึงว่าบ่ได้เป็นของ บ่ได้ใช้ของหลายดอก สิใส่ใจที่มันไม่หวังผลในทาน ไม่มีจิตผูกพันในทาน บ่ลำลีลำไร หมายถึงว่าทานก็ถึงนิพพานได้ <coughs> จึงให้เฮาฟังให้เข้าใจซะ คนที่ทานแบบนี้เป็น คือคนที่มีสัมมาทิฏฐิแล้ว เปลี่ยนความเห็นได้แล้ว เพราะว่าอานิสงส์ของการทานมานี่แหละ เพิ่นก็แสดงให้เห็นความจริง พวกเจ้าว่าเป็นความจริงหรือความบ่จริงเอา พวกเจ้าขอมาหลายแล้วนะ ถ้ามันได้ดังจริง ถ้ามันได้ดังที่เจ้าขอมา มันทับเจ้าของตายแล้ว มันบ่มีหม่องไว้ แม่นบ่เอา คิดเบิ่งเด้อ ถ้าขอของขอหยังมา จื่อก็บ่ได้ เพราะว่ามันถูกทับตายแล้ว <laughs> จักว่าล่ะ จื่อก็บ่ได้เด้ว่าเจ้าของขอหยังมา ขอรถขอบ้าน ขอบ่ปวดบ่ป่วย เบ้ย มันก็บ่ตายจักคนแล้วบาดนี้ นั่นแหละ มันบ่เป็นความจริงเด้อ นี่แหละให้ทุกคนเห็นตามความเป็นจริงซะ ทานก็ดี แล้วก็เห็นตามความเป็นจริงอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเฮาสามารถระลึกตามได้อยู่ดอก อีกอันหนึ่งว่าเกิดชาติใดเกิดเป็นหยัง ทุกข์คือเก่า แล้วก็ขึ้นชื่อว่าความเกิด ก็ขึ้นชื่อว่ามีความตายนี่เนื่องอยู่ในหั้น จักปะล่ะ นี่แหละก็ให้เห็นความจริงนี่ ฉะนั้นเฮาอยากดับก็ดับในชาตินี้แหละ นิพพานมันแปลว่าดับ แปลว่าเย็น แปลว่าบ่ปรารถนาเด้ เบิ่งในความรู้สึกเจ้าของ นิพพานคือบ่อยากได้หยัง จักบ่ล่ะ มันเลยเอิ้นว่าดับ เลยเอิ้นว่าเย็น บุญก็คือความสงบเย็นในเจ้าของเอง ให้บุญอันเกิดจากการให้ทาน ถ้าเฮาบ่ปรารถนา มันก็สงบแล้วเด้ล่ะ ความคิดบ่ปรุงบ่แต่ง เขาเอาสงบพี้เด้ เขาบ่ได้เอาสงบนั่งนิ่งๆ แบบบ่เห็นหยัง บ่แม่นแบบนั้นเด้ เขาเอาทางปัญญาเลย เอาทางการเห็นจริงตามความเป็นจริงเลย นี่ เอาตัวนี้เด้ เห็นคำว่าสัมมาทิฏฐินี่ รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงโดยชอบธรรมเด้นี่ นั่นแหละ นี่ก็ทานเป็นแบบนั้นแล้ว เริ่มสละความเห็นแก่ตัว นี่ คือให้มันขาดจากความเป็นเจ้าของเด้ ทานเด้อ ทุกคนน่ะมันมีทานได้ แล้วมันก็เฮ็ดง่าย ถ้าเฮาเข้าใจตัวนี้แล้ว ตัวอื่นเฮาก็เข้าใจง่ายคือกัน แล้วเพิ่นจึงเอาทานขึ้นก่อน ในการสร้างความดีทั้ง 10 อย่าง ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ ถ้าเฮาทานแล้ว เฮาบ่ได้ไปปรารถนาอีก ศีลมันก็สิมีลึกลับซ่อนเข้าไปในโตเฮาเองแหละ คนที่ยังมีความอยาก คนที่ยังมีความโลภอยู่ ยังมีความเบียดเบียนรังแกสัตว์เด้อ อย่างน้อยๆก็รังแกสัตว์ เนี่ย ก็มันต้องฆ่าอยู่ ก็ต้องลักอยู่ ฆ่าปู ฆ่าปลา ฆ่าหมู ฆ่าหมา ฆ่าเป็ด ฆ่าไก่ ลักก็ลักไข่มดแดงมั่ง ลักฮังนกมั่ง เข้าใจบ่ล่ะ เนี่ย จริงหรือบ่จริงล่ะ คิดเบิ่งดีๆเด้อ ลักเอาลูกกบ ลักเอาลูกเขียด มื้อนั่นแหละ เนี่ย มันก็ซ่อนลึกเข้าไปเรื่อยๆ แล้วทีนี้ก็หันเข้ามาโตที่มันอยู่กับเฮาได้ตลอด ลมหายใจเด้อ โตที่มันอยู่กับเฮาได้ตลอด ทานก็บ่หวังหยังแล้ว บ่ปรารถนาหยังแล้ว ก็สามารถถึงพระนิพพานได้ ส่งเสริมตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ส่งเสริมตัวอานาปานสติบัดนี้ ให้เป็นผู้มีสติรู้อยู่ในกายของเอง ผู้ใดมีสติรู้อยู่ในกาย เนี่ย องค์แห่งการตรัสรู้คือโพชฌงค์เจ็ดก็สำเร็จอยู่ในหั้น แค่ปฐมฌานเนี่ย รู้ลมเข้ารู้ลมออก เนี่ย องค์แห่งโพชฌงค์เจ็ดนั้นก็ชื่อว่าบริบูรณ์ มีปีติเกิดขึ้น องค์แห่งโพชฌงค์เจ็ด หมายถึงความดับความเย็นจากเวลาก็บริบูรณ์ ดับหยัง ดับความคิด เย็นในความบ่กังวลเร่าร้อน เนี่ย มีรู้ลมหายใจเข้าออก นี่เป็นผู้มีสติรู้ลมหายใจเข้ายาวก็รู้ว่ายาว ออกยาวก็รู้ว่ายาว สั้นก็รู้ว่าสั้น เนี่ย เฮาก็สิเกิดความคิดของเฮาแหม มันบ่ไปคิดหาบุคคลสัตว์สิ่งของ เลยบ่กังวล เลยบ่เร่าร้อนแหม นี่แหม นี่เป็นผู้พร้อมที่สิบรรลุธรรมตลอดเด้นี่ แค่อยู่หม่องนี้ ต่อมาอาการประคองจิต ประคองความคิดไว้ บ่ให้มันไปทางอื่น อยู่กับลมหายใจเข้าออก อาการปีติเกิด นี่แหม โพชฌงค์สองเข้าไปแล้วแหม จักบ่ล่ะ ปีติเกิดแล้ว ปัสสัทธิเกิดนี่ สามไปแล้วนี่ เห็นบ่ ปัสสัทธิ สมาธิ เมื่อปัสสัทธิเกิดความสงบในใจ อิ่ม อิ่มเอิบอยู่จั่งซั้นแหม มันอิ่มเอิบจั่งซั้นก็คือว่าจิตตั้งมั่น คำว่าจิตตั้งมั่น มันบ่คิดถึงสิ่งใด เมื่อจิตตั้งมั่นแล้วไม่คิดถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แม้นตาเห็นหูได้ยิน จมูกได้กลิ่นก็ซ่าง รูปรสกลิ่นเสียงมากระทบสัมผัสแหม มันก็เป็นอุเบกขาของมันเองเด้ เนี่ย สงบจากสิ่งทั้งปวงเด้ คำว่าจิตตั้งมั่นนี่ มันบ่ได้ไปคิดนำอันผู้นั้นย่างมา ผู้นี้ย่างมา เขาเว้ากันเรื่องนั้นเรื่องนี้ เนี่ย ถ้าเฮาเฮ็ดจั่งซี้ก็ มันก็ถึงแล้วเด้นั่นน่ะ จากว่านิพพานเด้นั่นน่ะ มันง่ายๆหนึ่งเด้ พวกเฮาคิดว่าตายแล้วจั่งไป เฮ็ดยากๆ แต่ละคน แต่ละคน แต่ละมื้อสามารถสร้างอยู่ในตัวเองได้เด้อ เฮ็ดในตัวเองนั่นแหละ มื้อหนึ่งได้มื้อละเล็กละน้อย ก็พอได้เป็นหน่วยกิตสั่งสมเข้าไปตั๊ว หาความสงบมาในตัวเองน่ะ นั่นแหละ ถ้าเฮาบ่เริ่มต้นมื้อนี้ เฮาสิไปเฮ็ดยามใด สิไปกะว่าเฒ่าก่อนจึงเฮ็ดติ บ่มีทาง เฮ็ดไปแต่เล็กน้อยแฮ่งดีตั๊ว <coughs> นั่นแหละ จั่งว่าให้ทุกคนเฮ็ดเอา สำคัญคือสิ่งที่อยู่กับตัวเองได้นะ คือลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ลมเข้า ลมออก ถ้าเฮาฝึกไปแล้ว จับจุดอุณาโลมเป็น อุณาโลมก็คืออาการปีติที่เฮาใช้เทคนิค ให้มันมาเกิดตรงกลางระหว่างคิ้วนั่นแหละ จะเอิ้นว่าอุณาโลม ที่จริงคืออาการปีติ ปีตินั่นต้องเกิดจากความสงบ ที่บ่คิดถึงนั่นถึงนี่ มันจั่งเกิดได้เด้ เลยเป็นอุเบกขา เข้าใจบ่ล่ะ เป็นอุเบกขา บ่คิดเลยมันก็เป็นแป๊บเดียวหนึ่งเด้ ผู้บ่คิดอิหยังเลยนั่น เอา หายใจเข้ายาวๆ หายใจออกยาวๆ จั่งซี้ นึบๆ ขึ้นทันทีโลดเด้ แค่ 2 วินาทีหนึ่งเด้ ผู้เขาบ่คิดมาก แต่พวกประสาทน่ะมันอยากเป็นยากอยู่ มันสิไปนึกหา นั่นมันนอนี่บ่นอ แล้วก็พวกประสาทเรียนหลาย พวกความรู้เรียนหลาย พวกนั้น คิดเทียบนั่น คิดเทียบนี่ มันบ่สงบดอก มันคาคิดหาแต่อันอดีตพุ้นน่ะ อันตัวไปจำมา นั่นแหละ จึงเป็นวิธีที่ง่ายสำหรับทุกคนแล้ว ทุกคนสามารถทำนิพพานได้ชั่วขณะกับทุกคนได้ และถ้าเฮาบ่สะสมไว้ เฮาสิไปสะสมยามใด ฝึกเอา ถ้าแม่นหลวงพ่อบ่อยู่จั่งซี้ก็ฝึกนำเขาเด็กน้อยหมู่นั้น เขาก็เก่งกว่าหลวงพ่ออีกพุ้นตั๊ว <laughs> พอหลวงพ่อแต่ถ้าเฮ็ดบ่ได้ใน 2 นาทีนี่สูนโลด ด่าโลด เขาบ่กล้าด่า <laughs> หลวงพ่อด่าโลดเด้ โอ้ย ประสาทเอ้ย หนีโลดแล้ว <laughs> มันเฮ็ดง่ายๆ หนึ่งแหม นั่นแหละจึงว่ามาฝึกเอาผู้ใดก็ดี <coughs> และหลายๆ อย่างที่เฮายังบางครั้งก็ออกไปอาลัย คิดถึงลูกเมีย คิดถึงหลานเหลนหล่อน คิดถึงหนี้สิน คิดถึงหยังก็แล้วแต่ที่มันมี และอันหนึ่งที่เป็นเครื่องหนุนเหตุแห่งความพ้นจากความกดดันหรือกดทับ หรือมีปมด้อยอันหนึ่งที่เจ้าของค้างคาอยู่นั่นน่ะ จักบ่ล่ะ ยังมีหนี้อยู่ ลูกเรียนบ่จบ หรืออาชีพการงานบ่ได้เป็นไปตามที่เจ้าของอยากได้ ละตัวนั้นออกก่อน นี่จึงว่าเหตุแห่งความสมปรารถนาก็มีอยู่ ให้ทุกคนมาฝึกอานาปานสติอันนี้ ฝึกอานาปานสติ เมื่อรู้ลมเข้ารู้ลมออก อาการปีติเกิด ถ้าเฮาอาการปีติเกิดต้องหยุดคิดได้นะ มันบ่คิดพุ้นคิดพี้ อาการปีติเกิดได้แล้วปุ๊บ นั่นแหละเอิ้นว่าบุญเกิด ความสงบเกิด มารทั้งหลายบ่อาจสามารถให้ผลแก่เฮาได้ บ่อาจสามารถสิทำอันตรายใดๆ เฮาได้ บ่ได้แทรกแซงทางความคิดเฮาได้ บ่เฮ็ดให้เฮาเร่าร้อนกระวนกระวาย เวลาคนไปติดต่องาน ไปทำการทำงาน มันเลิกคิดบ่ได้ มันมีแต่อยากได้ก็ได้ อยากเอาก็อยากเอา นั่นแหละ เป็นช่องแห่งมารทั้งหลาย กิเลสมาร ขันธมาร อภิสังขารมาร ดึงเข้ามาในความคิด เลยสูนเลยฮ้อน เลยกระวนกระวาย จักว่าล่ะ บ่มีความสงบในเจ้าของเองเลย นั่นเอิ้นว่ามารมันเข้ามาทางความคิด เฮาไปทอดสะพานมาเอง เฮาไปต่อท่อลำเลียงมันมาเองเด้ จักว่าล่ะ ถ้าเฮามีความสงบแล้ว มารทั้งหลายเหล่านั้นเข้าแทรกแซงบ่ได้ เกิดเป็นบุญ เกิดเป็นความสงบเย็น เกิดเป็นความดับความกระหาย เขามาแล้วเขาได้บุญแล้ว เขาก็ไป ไป ไปเนี่ย จากเจ้ากรรมนายเวรมี 100 จังซี่ มันก็ลดหน่อยถอยลง ลดหน่อยถอยลงตั๊ว แล้วผู้ดี ผู้สงบ ผู้เทวดานี่ เขาก็มีกำลังขึ้น เวลาเฮา เขาก็ได้บุญกับเฮาอีก แล้วญาติทั้งหลายอันเป็นพ่อแม่เป็นต้น บ่แม่นมีแต่ชาตินี้เด้ ชาติอื่นๆก็มี เห็นบ่ล่ะ พ่อแม่ก็ได้บุญนำ บ่หาแต่ว่าอุทิศก็ได้ ก็ได้ เขาเจ้าเกิดมีกำลังขึ้นมา จักบ่ เขาเจ้าก็มาอุดหนุนค้ำชูเฮาเองดอก ใช่บ่ล่ะ นี่แหละจึงว่าเหตุแห่งความสมปรารถนามีมาแนวนี้ <coughs> เฮ็ดเพราะความอยากได้มันบ่ได้ แต่ว่าเฮ็ดซื่อๆ เฮ็ดเพื่อสงบระงับความคิดเจ้าของเอง เดี๋ยวมันก็นั่นเองดอก นี่แหละความเข้าไปสงบระงับดับสังขารนี่แหม สงบระงับหยุดคิดเนี่ย คำว่าสังขาร ความเข้าไปสงบระงับดับสังขาร แปลว่าเฮ็ดจั่งใดก็ได้ มีวิธีใดวิธีหนึ่งเฮ็ดให้เฮาหยุดคิดนึกปรุงแต่งในชั่วขณะหนึ่ง สองชั่วขณะก็แล้วแต่ นั่นแหละบุญมันเกิด อันนั้นแหละ เขามาได้บุญแบบนั้น เทวดา แม้ขณะใดที่เฮาสงบนั่นนะ ภูมิเทวดา รุกขเทวดา หรืออากาศเทวดา ย่อมเข้ามาใกล้เฮา จักบ่ สถานที่นั้นเลยเป็นสถานอันเป็นทิพย์ เพราะจิตเฮาเป็นทิพย์ ทิพย์แบบใด ทิพย์แบบอิ่ม มีความอิ่มในโตนั่นแหละ แต่ผู้ใดเฮ็ดได้เลยเข้าใจดอกว่าอิ่มมันน่ะ มันว่าอยากกินฮอดข้าวพุ้นตั๊ว มันอิ่ม ถ้าจิตมันอิ่มแล้ว กายมันก็ส่งผลออกมาแบบบ่หิวบ่ฮ้อนคือกันเด้ นั่นแหละ ที่เขาเจ้าเป็นหยังคือบางที่ทำสมาธิได้หลายๆมื้อ บ่กินข้าวบ่กินน้ำ เนี่ย เขาเจ้าก็เฮ็ดจั่งซี้แหละ มันบ่มีความรู้สึกว่าหิว เพราะว่ามันบ่ออกไปคิด มันสงบ สงบความคิดนี่ นั่นแหละ เตสัง วูปสโม สุโข ถ้าระงับดับความคิดได้แล้ว หยุดความคิดได้แล้วนั่นน่ะ มันก็มีความสุข แม้นนาทีหนึ่งก็ซ่าง 2 นาทีก็ตาม ก็ค่อยเชื่อมต่อกันไปเรื่อยตั๊ว นั่นแหละ ที่ทุกคนมาฝึกเอา เฮ็ดเอา เพราะสิ่งเหล่านี้เฮ็ดให้กันบ่ได้ เวลาเฮาโมโหสูนให้ผู้นั้นผู้นี้นี่นะ มีผู้ใดถอดออกให้ได้อยู่บ่ บ่มีเด้ เจ้าของเด้ สร้างมันเองเนาะ จั่งซั้นแล้ว นั่นแหละจึงบอกว่าบ่มีผู้ใดเฮ็ดให้ไผได้ สุขและทุกข์ให้กันบ่ได้ เจ้าของเป็นเอง สุขเอง ทุกข์เอง เจ็บเอง คิดเอาเองพร้อม บ่มีผู้ใดคิดแทนกันได้พร้อม บ่มีผู้ใดละความคิดให้กันได้พร้อม ฉะนั้นจงมาหาวิธีละ นี่แหละ ละความคิด เรียกว่าให้ทุกคนมาฝึกเอา ถ้าฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกไปเรื่อยๆ เนืองๆ มีความสงบมื้อหนึ่งจักสองสามชั่ว สองสามครั้ง ครั้งละนานเท่าไหร่ พุทธเจ้าว่าแค่รัดข้อมือเดียว มันหน่อยโพด รัดข้อมือเดียวนี่จักสามเทื่อ จักว่าล่ะ อาการปีติเกิดวืบ ลมหายใจ หายใจวืบออก หายใจวืบเข้า อันนี้ก็ปีติเกิดวาบ พอเซา จังซี่ หนึ่ง แล้วเวลาได้คิดได้ยามใดเฮ็ดอีก คิดได้ยามใดเฮ็ดอีก บ่แม่นว่ามานั่งเฮ็ดเด้ เฮ็ดแบบยืนๆ เฮ็ดแบบย่างๆ ไปนั่นแหละ เฮ็ดแบบทำงานอยู่ก็ได้เด้ เฮ็ดแบบนั่งซึงหลึงอยู่ซื่อๆ นี่ก็ได้ บ่ได้แม่นมาเป็นท่าเด้อ นะ มาฝึกเอา บุคคลผู้ทำความสงบได้แม้ชั่วขณะ ลัดเพียงข้อมือเดียวนี่ เราก็กล่าวว่าเป็นผู้ไม่ห่างจากฌาน เข้าใจบ่ จะกล่าวไปใหญ่กับบุคคลผู้ทำให้บ่อย ผู้ทำให้มาก คนทำให้บ่อยทำให้มากนี่ บ่ต้องกว่านั้นอีกนะ แต่ว่ามาฝึกเอา ผู้ใดได้รสแห่งธรรมตัวนี้แล้ว สิเข้าใจลึกซึ้งมันเองดอก สิเข้าใจในตัวเองดอก ฝึกหัดเฮ็ดเอาเด้อ ผู้ใดยังมีความขัดข้องคาในอาชีพ ในการงาน ในการเงิน มื้อนี้ละ 4 เดือนก็เห็นผลดอก 3 เดือนนี่ทดลอง ทดสอบ ทดลองในการทำงาน จักว่าเดือนที่ 4 ก็ถ้าคอยรับผลตั๊ว แต่ว่าถ้าเฮ็ดเดือนที่ 4 ก็เฮ็ดนำเด้ล่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ นั่นแหละ โลกไม่ช้ำธรรมไม่เสีย เข้าใจบ่ล่ะ พอ